แมงสี่หูห้าตานะคะ เป็นสัตว์ในตำนาน ต้นกำเนิดประวัติการสร้างวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ มีลักษณะตัวสีดำ ต่ำ อ้วน ขนยาว คล้ายหมี กินถ่านไฟแดงร้อนๆ ขี้เป็นก้อนทองคำ อาศัยอยู่ในถ้ำดอยเขาควายแก้วนั่นเองนะคะ อ้ายทุกขตะนำไปเลี้ยง ได้ทองคำมากมายเหลือล้น จนได้สร้างรางรินทองคำพาดจากบ้านตูบน้อยของตน ออกไปจนถึงปราสาทราชวังเจ้าเมือง แล้วได้อภิเษกสมรสกับพระธิดาเจ้าเมืองพันธุมตินคร และได้เป็นเจ้าเมืองปกครองเมือง ต่อมาเป็นพระราชา ทรงพระนามว่า พระยาธรรมิกราช ปกครองไพร่ฟ้าประชาชน อย่างมีความสงบสุขร่มเย็น พัฒนาบ้านเมืองและวัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรืองงามนะคะ โดยมาสร้างวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วแห่งนี้ ให้เป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง ในองค์พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ นิ้วก้อยข้างซ้ายขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ และเขาควายแก้วของพญาเขาควายแก้ว เขาแสงด้วย เพื่อเป็นที่เคารพสักการะบูชาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จะได้กราบไหว้บูชาเกิดบุญกุศลนำตนเข้าสู่สวรรค์นิพพานต่อไปค่ะ วัตถุมงคลพ่อพญาแมงสี่หูห้าตานี้นะคะ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื้อโลหะทองเหลืองนะคะ ผสมมวลสารและตอกโค้ดค่ะ ซึ่งจัดสร้างโดยพระครูบาสนองสุมโนนะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วจังหวัดเชียงรายค่ะ คาถาบูชาพญาสี่หูห้าตา ฉบับของวัดพระธาตุดอยเขาควายนะคะ ตั้งนะโมตัสสะสามจบ แล้วว่าด้วย โอมปัญจจักขุ จะตุโสตัง มิคคะกันหัง สุวรรณอุจจารังโหติ อัคคิโภชนัง ขาทะติ พุนชิตวา อหังวันทามิ สัพพทา สิทธิลาภาภวันตุเม มิเตพาหุหติ สัมปติชามิ นะชาลีติ นิปปานัง ปะระมัง สุขัง ว่าสามครั้ง แล้วเสกเป่าใส่พญาสี่หูห้าตาสามจบ แล้วสัจจะอธิษฐานขอโชค ขอลาภ ขออารักขาคุ้มครองจากท่านค่ะ มีอีกบทหนึ่งนะคะ กล่าวว่า สาธุอหัง นมามิพระอินทร์ อากาเสจะ พุทธทิปังกะโร นโมพุทธายะ อิอะระนัง อะระหัง กุสลาธัมมา สัมมาสัมพุทโธ ทุสะนะโส นโมพุทธายะ พระโสมานะ ยักโข เมตตามหาลาภา ปิยังมะมะ ทันตะปริวาสโพ วาสุนี หะเตโหนตุ ชัยยะมังคลานิ ควรบูชาด้วยถ่านไฟร้อนๆ หรือจุดธูปกำยานบูชาก็ได้ ท่องสวดคาถานี้สามจบแล้วเป่า ตะกรุดเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ มีแผ่นยันทองแดงนะคะ ลงอักขระล้านนา ซึ่งเจ้าอาวาสนะคะ คือพระครูบาสนองสุมโน ปลุกเสกอธิษฐานจิตนะคะ พร้อมกับหุ้มขี้ข้างค่ะ จึงมีความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ